กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องเมิดสุผู้สุคนเนาะ พบกับเฮาแล้วช่อง Samart Channel เนาะ มื้อนี้บ่าวมาดก็จะพาทุกคนมาอัปเดตเบิ่งเส้นทางจากสีเกิดหาสีไคหรือว่าสีไคหาสีเกิดเนาะ อ่า ตัวนี้แม่นบ่าวมาดก็อยู่ที่สีไคเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าบ่าวมาดจะเริ่มจุดอยู่ที่อ่าสีไคนี้ไปหาสีเกิดว่าถนนนั้นเป็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นก็อัปเดต บ่าวมาดก็อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะ เริ่มจากจุดนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นจุดแยกเนาะ ถ้าไปเบื้องอ่าซ้ายมือก็จะไปทางเมืองสังทองเนาะ อ่า ส่วนเส้นทางตัวนี้จะออกไปทางสีเกิดนั่นเองเนาะ อ่า รวมๆระยะทางก็จะเป็น เจ็ด กิโลเมตรเนาะ อ่า ที่เพิ่นได้ปูเป็นเส้นทางคอนกรีตเนาะ อัปเดตเป็นคอนกรีตเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อยู่ในสปปลาวเราก็มีหลายจุดพอสมควรเนาะที่เพิ่นกำลังเร่งมีการแก้ไขเนาะเส้นทางระบบระบายน้ำอีหยังต่างๆเนาะให้มันเป็นคอนกรีตเนาะอยู่ในตัวเมืองเนาะ อ่า ตัวเมืองอ่านครหลวงเวียงจันทน์แห่งนี้นั่นเองนะ อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่อ่าเพิ่นได้ปูเป็นคอนกรีตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า เส้นทางเลข สิบสาม เหนือเนาะ อ่า ตัวนี้เนาะ อ่า บ่าวมาดก็อัปเดตจากสีไคเนาะ อ่า ไปหาสีเกิดเนาะ อ่า เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะ เส้นทางขอบก็เพิ่นก็จะตัดเป็นแนวนี้เนาะทุกคนเนาะ อยู่ในประเทศลาวเพิ่นก็ใช้เลนเบื้องขวาเนาะ อ่า ถ้าอยู่ไทยก็ใช้เลนเบื้องซ้ายเนาะ อ่า แต่ตัวนี้จะเป็นอยู่ในประเทศลาวเนาะ อ่า นี่ก็เส้นทางงามๆแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าอ่าเป็นเส้นทางคอนคอนกรีตเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เส้นทางคอนกรีตก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่อ่าเป็นวัสดุที่ทนทานเนาะ อ่า แล้วก็รับน้ำหนักได้หลายเนาะ ที่เพิ่นปูนั่นก็หนาพอสมควรเนาะ อ่า อยู่ในเส้นทางเลข สิบสาม เหนือแห่งนี้นั่นเองนะ อ่า แล้วก็ขี่รถก็จะเป็นแบบว่าไวกว่าเก่าเนาะทุกคนเนาะ อ่า จากเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบอ่าทางยางเนาะก็จะเป่เพแล้วก็มีคอกมีขุมเนาะ ถ้าเฮ็ดใหม่ๆก็ใช้ได้คือกันเนาะ แต่ว่าช่วงหลังๆมานี้ก็ถือว่าเป่เพแล้วก็เส้นทางแห่งนี้เพิ่นก็หากะอ่าเฮ็ดสำเร็จบ่โดนมานี้นั่นเองนะทุกคนเนาะ อ่า แล้วก็มีมีบางบ่อนเนาะเพิ่นกำลังเก็บเวียกเก็บงานเนาะ อ่า นี่มีบางบ่อนเพิ่นก็ยังมีแบบเก็บเวียกเก็บงานก็คือแบบพวกซอกพวกสีบ่หรือว่าอ่าของระบายน้ำอิหยังต่างๆเนาะ เพิ่นก็มีการซ่อมแซมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างเนาะ อ่า สุวรรณีนั่นเองเนาะ อยู่เขตนี้ก็ในอ่าฤดูฝนเนาะก็ถือว่ามีน้ำท่วมเนาะ อ่า แต่มาเบิ่งในปีนี้เนาะว่าฤดูฝนนั้นจะมีน้ำท่วมขังหรือว่าการไปการมาสิยุ่งยากหลายส่ำใดนั่นเองนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันฮอดอ่าฤดูฝนเทื่อเนาะ ก็จะเป็นฤดูแล้งนั่นเองนะ อ่า แต่มื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้ร้อนปานใดเดะเนาะ อ่า ก็ถือว่าสภาพบรรยากาศก็ถือว่าโอเคเนาะก็ อ่ายังหนาวๆเย็นๆอยู่เนาะน่าจะเปลี่ยนเป็นอากาศร้อนเป็นเข้าเดือนสามกันแล้วเด้เนาะอ่า นี่ก็เส้นทางก็จะงามเป็นแบบนี้เลย ส่วนเส้นทางนี้ก็จะมีจุดสำคัญก็ จะเป็น ไป ไปอยู่ในขอบขอบเขตอ่า ดิบ่แม่นเนาะทางแห่งนี้เนาะมันก็จะ ไปคิวรถสายเหนือเนาะอ่าจุดที่หลายคนก็จะไป อ่าขึ้นรถไปทางเหนือ ทางภาคเหนือของเราเนาะอ่านั่นเองนะ แล้วก็มีบ่อนขายลอกขายรถก็หลายพอสมควรเนาะอยู่ทางอ่าเส้นทางเลขสิบสามเหนือแห่งนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางตัดไป เส้นทางออกพุ่นเนาะออกอ่าเส้นทางไปเมืองสังทองพุ่นนั่นเองนะนี่ ก็ถือว่าถ้าพุ่นปูคอนกรีตเป็นเรียบร้อยแบบนี้เนาะก็ขี่รถก็บ่ได้โดนเนาะอ่าบ่ได้โดนจากเมื่อก่อนก็จะเป็นยี่สิบนาทีพุ่นเนาะจากสีเกิดไปหาสีไข่ยี่สิบปลายนาทีเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็สิบปลายนาทีเนาะอ่าก็ถือว่า บ่ไกลแล้วเนาะเจ็ดกิโลนั่นเองนะอ่านี่ เส้นทางก็ขี่รถแบบอืมดีแล้วแหละเนาะเส้นทางก็โอเคเนาะส่วนไฟเยืองทางเนาะไฟเยืองทางก็ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่เลยก็จะเป็นโซลาร์เซลล์เนาะอ่าโซลาร์เซลล์เพิ่นก็ใช้อันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์เนาะอ่าเป็นพลังงานที่สะอาดเนาะอ่าที่บ่ได้เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะอ่าเพราะว่าถ้ามีแสงแดดมาอย่างมันก็สามารถรับ อ่าแสงแดดมาเป็นพลังงานอ่าแล้วก็ไต้ไฟได้นั่นเองเนาะทุกคนเนาะอ่าฮอดโมงมาแล้วมันก็ไต้นั่นเองนะฮอดโมงยามค่ำยามค่ำ มาแล้วก็ไต้เนาะแต่ว่ามันสิให้สว่างคือแบบ โตใช้อั่นไฟฟ้าพลังงานน้ำแบบเต็มแม็กมันก็บ่ปานใดเนาะอ่ามันก็พอได้อยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแบบนี้ก็ถือว่าเพื่อการ ประหยัดพลังงานเนาะอ่าแล้วก็เป็นพลังงานที่สะอาดแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแด่เนาะอ่านี่ ส่วนเส้นทางนั้นก็ บ่ได้ใหญ่แล้วก็บ่ได้กว้างปานใดเนาะทุกคนเนาะก็พอๆไปๆมาๆหลีกเป็น สองเลนได้เนาะอ่าอยู่ทางเบื้องนี้เนาะ นี่อันนี้ก็เป็นเลนอ่า ทางหนึ่งเนาะทางนี้ก็เป็นเลนด้านหนึ่ง หลักๆก็จะเป็นแบบนี้เนาะเพิ่นก็จะกั้นแล้วก็ไปอีกน้อยหนึ่งเพิ่นก็จะมีระยะห่างกันแด่นั่นเองนะ ขี่รถมาแป๊บเดียวเนาะก็จะเป็นทางแยกเนาะทางแยกที่จะเข้าไปหาสถานีสายเหนือนั่นเองนะทุกคนเนาะอ่าสถานีคิวรถสายเหนือนั่นเองอยู่เบื้องขวามือนี้เนาะถ้าเลี้ยวไปนี่ก็จะเป็นสถานีคิวรถสายเหนือเนาะอ่าเพิ่นก็กำลังเร่งเฮ็ดเป็นเส้นทางคอนกรีตไปเนาะอ่าเพราะว่าก็ยังเห็นแบบเพิ่นก็กำลังเร่งไปนั่นเองนะทุกคนเนาะอ่า นี่ส่วนอันนี้เราก็บ่ได้เลี้ยวไปเนาะแต่ว่าเราจะไปซื่อเนาะไปซื่อก็จะไปสุดพู้นแหละเนาะจนกว่าเป็นเส้นทางแยกที่จะอ่าตัดกับเส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปีเนาะอ่าแล้วก็เลี้ยวขึ้นถึงนั้น ถ้าเลี้ยวเบื้องซ้ายมือเนาะถ้าเลี้ยวเบื้องซ้ายมือก็จะขึ้นเป็นทางด่วนเนาะถ้าไปพุ่นก็จะเป็นเขตนาไซทองไปพุ่นเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเราจะไปฮอดแต่อ่าบ่อนแยกหั้นนั่นเองนะแล้วก็ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นว่าเราอัปเดตแนวใดเนาะอ่าเส้นทางแห่งนี้ก็เป็นคอนกรีตหมดแล้วเนาะบ่เป็นขี้ฝุ่นคือแนวแต่กี้แล้วเนาะทุกคนเนาะถ้าผู้ใดเอ่ออยากเห็นคือแนวเมื่อก่อนเนาะก็สามารถย้อนไปเบิ่งคลิปอ่าบ่มาดที่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นอ่าช่วงหลังๆอันนี้นั่นเองนะอ่าก็จะเป็นเส้นทางแดงเนาะขี้ฝุ่นเนาะเวลาตกฝนตกอิหยังมาก็จะเป็นแบบเปื้อนเนาะอ่าจะเป็นขี้ตอกขี้ตมเนาะอ่าแต่เดี๋ยวนี้นั้นเป็นคอนกรีตแล้วเนาะอ่าก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่สะดวกแล้วก็สบายเนาะขี่รถก็ไวได้นั่นเองนะอ่านี่ไปๆมาๆก็สะดวกไวแล้วก็บ่เราก็ประหยัดเวลาไปได้อีกหลายเติบเนาะถ้าเป็นเส้นทางแบบเมื่อก่อนก็ถือว่าหั้นแหละใช้เวลาโดนเนาะซั่วสิฮอดแนวนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าเพราะว่ามันต้องค่อยเด้มันโตนขุมเด้ตึกๆๆๆๆๆไปเนาะอ่าแต่เดี๋ยวนี้ก็ถือว่า ตามท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่เลยถือว่าเส้นทางนี้ก็ได้เป็นคอนกรีตเป็นที่เรียบร้อย ส่วนอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเดี๋ยวบ่มาดจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะถ้าเป็นเส้นทางอ่าอยู่เขตซอยอย่างต่างๆเนาะเพิ่นก็มีหลายจุดเนาะหรือว่าผู้ใดมาในนครหลวงเวียงจันทน์ก็ช่วงนี้ก็เพิ่นกำลังแปลงทางเด้อทุกคนเด้อก็ถือว่าอยู่ในอ่าขอบเขตภายในตัวเมืองเนาะอ่าก็ถือว่าหลายบ่อนเลยที่เพิ่นจกอ่าเป็นคลองระบายน้ำเนาะอ่าคลองระบายน้ำอ่าอยู่ที่เขตอ่าในเมืองเนาะแถวอ่าแถวแถวแถวหยังวะลืมแล้วเนาะ <laughs> ขอโทษแถวแถวสีหอมเนาะอ่าหรือว่าในเมืองหยังแหละสีหอมหรือว่าเขตอ่าใกล้สิฮอดประตูไซเนาะแล้วก็มีถนน บี อาร์ ที พร้อมเนาะทุกคนเนาะอ่าถนน บี อาร์ ที ก็เพิ่นก็ได้ขยายเป็นเส้นทางกว้างไปตื้มเนาะอ่าเส้นทางกว้างไปตื้มแต่ยังบ่ทันได้สำเร็จเทื่อแถวนี้ก็จะเป็นแบบยุ่งยากอีกแด่น้อยหนึ่งเนาะถ้าในกรณียังบ่ทันได้สำเร็จ แต่สำเร็จนั้นก็จะมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้บ่มาดก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นไฟแดงเนาะเออไฟแดงอ่า ทางที่จะแยกเนาะ ถ้าไปเบื้องนี้ก็จะเป็นขึ้นทางด่วนจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปหาวังเวียงเนาะ อ่า วังเวียงแขวงเวียงจันทน์นั่นเอง ส่วนนี้จะเป็นแบบเส้นทางที่บ่มาดมาเมื่อกี้นั่นเองนะ อ่า ก็ถือว่าโอเคเนาะ ก็บ่ไกลปานใดเนาะ ใช้เวลาก็ เจ็ดแปด นาทีเนาะ อ่า เจ็ดแปด นาทีก็ฮอดแล้ว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทางจาก อ่า ที่เพิ่นกำลังมีการก่อสร้างเนาะ ตัวนี้เนาะ กำลังมีการก่อสร้างเฮ็ดเป็นห้องระบายน้ำเนาะ อยู่ที่ตาลมีไซเนาะ ไปหา อ่า บ้านโนน โนนสะอาดเนาะ โนนสะอาดประมาณนี้ อ่า โนนสะอาด ตาลมีไซ แล้วก็ อ่า นะ ห้วยเตยเนาะ ห้วยเตย แล้วก็ บ้านโนนสะอาดไปพุ่นเนาะทุกคนเนาะ จนฮอด อ่า พุ่นแหละ ไกลเติบเนาะ อ่า แต่นี้ก็จะเป็นขอบเขตที่อยู่บ้านตามีไซหานาทุ่มเนาะ อ่า ก็เพิ่นก็มีการแบบนี่จะเฮ็ดเป็นของระบายน้ำก่อน แล้วเพิ่นจะเทเป็นคอนกรีตเนาะ อ่า นี่ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบฤดูฝนเนาะทุกคนเนาะ ก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังเนาะ ถ้าเป็นฤดูฝนนั่นเอง อยู่ที่ขอบเขตบริเวณนี้นะ อ่า ก็ถือว่ามีช่วงหนึ่งที่ฝนตกเนาะ ฝนตกแล้วก็มีรถมาคาอยู่แถวนี้หลายเนาะ อ่า ถ้าผู้ใดมีรถยอกรถใหญ่หรือว่า อ่า รถที่มันหนักอหย่างนะ ก็อย่าไปใกล้ อ่า คลองระบายน้ำตัวนี้หลายเนาะ อ่า เพราะว่าที่ผ่านมาก็เห็นแล้วเนาะว่าถ้าไปนั่นน่ะดินมันก็ยังบ่ทันได้แข็งตัวเทื่อ แล้วก็เฮ็ดให้รถมันยุบลงหั้นก็ได้จ้างรถอหย่างเขาเจ้ามาก็เสียเงินไปเนาะ อ่า แล้วก็ให้เขาเจ้าดึงอหย่างต่างๆหั้นนะ อ่า ก็อยากให้ทุกคนจง ระมัดระวังเนาะ ถ้ามาในขอบเขตบริเวณนี้นั่นเองนะ อ่า ถ้าในกรณีมีฝนตกเนาะ แต่ในฤดูแล้งนี่ก็เราก็จะเห็นเนาะ เพราะว่าบ่อนใดมันลุบอหย่างเขาก็เพิ่นก็เน่งเสือกแบบนี้เนาะ เพื่อเซฟตี้ เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่รถหรือว่าโดยสารถนนอย่างต่างๆเนาะ ให้รู้ว่าขอบเขตบริเวณนั้นเป็นขอบเขตอันตรายเนาะ ถ้าเข้าไปมันจะตกหรือว่าจะปีนอหย่างก็ว่าไปเนาะ อ่า นี่ เพิ่นก็เฮ็ดมาฮอดระดับนี้แล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวอีกบ่โดนเนาะ เดี๋ยวผมอาจจะพาทุกคนมาอัปเดตเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ ถ้าในกรณีมันสร้างสำเร็จนั่นเองนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมอาจอยากพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ ที่รถมีการยุบตัวใน อ่า เดือนหลังนี้เนาะ เดือนหลังๆนี้ก็ถือว่ามีรถบรรทุกหลายเนาะ อ่า ที่ขนดินขนทรายอย่างไปเนาะ แล้วก็อยู่ในขอบเขตนี้ก็จะเป็นขอบเขตบึงธาตุหลวงเนาะทุกคนเนาะ อ่า บึงธาตุหลวงที่ อ่า ใกล้ๆจะฮอด อ่า ขอบเขตบริเวณบึงนั่นแหละเนาะ อ่า ก็เส้นทางก็ถือว่าเป็นปูเป็นยางเนาะ แล้วก็ อ่า สองสามเดือน เดือนหลังนี่เนาะ ก็มีรถแบบบรรทุกมาแล้วก็เฮ็ดให้ยุบตัวเนาะ เพิ่นก็ได้มีการถมแบบนี้เนาะ บางบ่อนก็ยังแบบ อ่า ยัง ยัง กำลังสิมีการปรับปรุงเนาะ บางบ่อนเราก็ไปได้ บางบ่อนเราก็ไปบ่ได้เนาะ แต่ว่าดินอยู่ในขอบเขตนี้เนาะ เห็นบ่แตกอยู่ในบริเวณนี้เนาะ ถ้าเป็นยางอย่างนั้นนะ น่าจะปูมันปูยางบางอย่างประมาณนี้บ่เนาะ อ่า นี่ ประมาณก็ได้ขี่รถมานี่เนาะ เพื่อมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วก็ได้เห็นนำกันเนาะ อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เราก็นี่ ขี่รถมาฮอดจุดนี้ก็ถือว่าเพิ่นมีการแบบแจ้งเตือนบ่ให้รถผ่านเนาะทุกคนเนาะ บ่ให้รถผ่านไปทางหน้าแล้ว แล้วก็จะมีเส้นทางซอยมานี่เนาะ ที่จะเข้าไปบึงธาตุหลวงแล้วก็ออกทางเบื้องพุ่นเนาะ ส่วนเบื้องนี้มันจะเป็นเพิ่นกำลังมีการปรับปรุงอยู่นั่นเองนะ อ่า เส้นทางก็เปื้อนเนาะ อ่า เพราะว่ารถขนดินอหย่างมันก็หลาย แล้วก็เฮ็ดให้เส้นทางมันยุบนั่นเองนะ อ่า นี่ อันนี้ก็จะเป็นทางที่จะเข้าไปบึงธาตุหลวงเนาะ โดนแล้วเราบ่ได้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นนำกันนั่นเองนะ อ่า ส่วนเส้นทางบึงธาตุหลวงนี่ก็ยังยังงามเนาะ ยังบ่ทันได้เป่เพเทื่อเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่ายังงามแล้วก็อยู่ในจุดนี้ก็ถือว่ามีตึกเพิ่มขึ้นมาหลายพอสมควรเนาะ อยู่ทางด้านคอกด้านข้างอหย่างเนาะ โครงการ อ่า ด้านพุ่นก็ถือว่ายาวนานพอสมควรเนาะ ก็ถือว่าเซ็นสัญญาเช่าอหย่างนะ ให้จีนเช่าเนาะ จะเป็นเก้าสิบเก้าปีพุ่นเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าโดนเนาะ จนกว่าเส้นลูกเส้นหลานพุ่นแหละเนาะ อ่า จนกว่าจะหมดเนาะ แต่อนาคตข้างหน้าเราอาจจะบ่เห็นแล้วนั่นเองนะ อ่า อาจจะไปก่อนละเนาะ นี่ แต่ว่าในขอบเขตบริเวณบึงธาตุหลวงนี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดบ่อนออกกำลังกาย หรือว่าจุดจุดที่เฮ็ดกิจกรรมอหย่างต่างๆเนาะ บ่ว่าจะเป็นออกกำลังกายแล่นหรือว่า อ่า ตั้งคอนเสิร์ตอหย่างต่างๆเนาะ อ่า หรือว่าเทศกาลอาหารอหย่างก็ได้เนาะ อ่า นี่ ตึกอหย่างก็หลายพอสมควรเนาะ อยู่ในขอบเขตบริเวณบึงธาตุหลวงนี้มีตึกใหญ่ๆพอสมควรเลยนี่ แล้วก็เส้นทางด่วนเนาะที่บ่มาดยังบ่ทันได้ไปอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ ก็ถือว่าทางด่วนหมายเลขหนึ่งจาก อ่า บึงธาตุหลวงฮอดเส้นทางเลขสิบสามใต้นั้นเนาะ ก็ยังบ่ทันมีความคืบหน้าเนาะ อ่า ก็ยังเป็นเส้นทางดินแดงแล้วก็ อ่า เพิ่นก็ปักหลักไว้คือเก่าเนาะ ก็หลายปีพอสมควรแล้ว ยังบ่ทันมีความคืบหน้าเทื่อเนาะ หรือว่าเพิ่นอาจจะเปลี่ยนแผนหรือว่าอนาคตเพิ่นอาจจะแหน่ใส่แบบว่า อ่า มันรถยังบ่ทันติดหรือว่าบ่ทันแออัดหลายเนาะ แต่อนาคตข้างหน้าอาจจะติดหลายเพิ่นก็อาจให้เซ็ตเป็นเส้นทางด่วนเนาะ เส้นทางด่วนจาก อ่า บึงธาตุหลวงนี้ไปหาเส้นทางเลขสิบสามใต้เนาะ อ่า ส่วนอันนี้จะเป็นสวนสนุกเนาะ อ่า สวนสนุกที่ อ่ากำเนิดใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นี่เลยเนาะอ่านี่ถือว่ามีจุดให้เด็กน้อยเล่นแล้วก็ผู้ใหญ่เล่นก็มีเนาะมีอ่าบอนที่สนูอหย่างก็มีเนาะทุกคนเนาะนี่ เป็นจุดแลนน้ำน้ำอหย่างต่างๆเนาะถ้าเด็กน้อยเข้ามาแถวนี้ก็จะคักเนาะเออก็จะแบบเอ่อดีใจเนาะอ่าส่วนบึงธาตุหลวงนั้นก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ส่วนหลายก็จะมีแบบว่าตอนเช้าหรือว่าตอนคล้ายๆแลงเนาะอ่าสี่หาห้าโมงเนาะสี่หาห้าโมงก็จะมีคนมาแล่นออกกำลังกายเนาะแต่ช่วงเข้ามานี้ก็ถือว่าอ่าช่วงสวยๆแด่เนาะก็จะอาจยังบ่ทันมีเทื่อเนาะอ่าจากภาควอกภาคเวียกอิหยังเนาะหรือว่ามากางตอกกางเต็นท์แบบแคมปิงเนาะอ่าหรือว่าอ่ามานั่งชิลๆอยู่แถวนี้ก็อากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะนี่ ว่าอยู่ในแคมป์บอกแคมป์บึงก็หลายเนาะอ่า นี่ แบบธรรมชาติแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะแบบ อันนี้ก็จะเป็นตึกแบบใหญ่ๆเนาะ ตึกของคนลาวก็จะมีไอเต็กอยู่แถวนั้นเนาะจะเห็นแบบแดงๆกันเนาะ ส่วนอ่าตึกใหญ่ๆนี่ก็เป็นโครงการเนาะอ่า โครงการเช่า เก้าสิบเก้า ปีเนาะ ถือว่าโดนพอสมควรเนาะเพิ่นก็เริ่มเปลี่ยนสีเนาะจากเป็นสีส้มก็เป็นสีขาวออกเทาหน่อยนึง ส่วนตึกนี้ก็จะเป็นตึกใหม่เนาะอ่า ตัวนี้เนาะก็จะเป็นเพิ่นได้ตั้งเสาอยู่นี่เนาะก็หลายปีพอสมควรแล้วเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าแม่นสิแม่นโครงการอิหยังหั้นนะทุกคนเนาะบ่มาดก็สงสัยแล้วว่าแม่นหยังเนาะเพิ่นก็มาตั้งนี่แล้วก็อยู่กลางน้ำมันก็จะมีแบบ อ้อมวงเนาะอ่าอนาคตข้างหน้าเราอาจจะ เห็นแบบว่า เป็นโครงการอิหยังจักอย่างเนาะอ่าส่วนมาฮอดนี้เนาะบ่มาดก็จะได้อำลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนถ้ามักคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่มาดเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อส่วนสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่มาดก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะมีแต่ว่าพาท่านผู้ชมมาอัปเดตเส้นทางแล้วก็เอ่อจาก อ่าเส้นทางสีไคเนาะไปหาสีเกิดเนาะแล้วก็มาที่บึงธาตุหลวงแล้วก็บางจุดบางบ่อนอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะที่กำลังอัปเดตเส้นทางเนาะวันนี้บ่มาดก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย